สวัสดีครับ อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผม วันนี้ก็มากับวัยรุ่นจอยไดครับผม โอ้โห มืด วันนี้มืดมืดนิดนึง แบบหาอะไรกินน่ะ
พากูมาเฉยเลย
อยากกินแบบของเปรี้ยวๆไหม
ไปเซเว่นไหมเซเว่นเซเว่นนู่นไหม
อยากของเปรี้ยวๆเซเว่นไหนดี เฮ้ยเซเว่นนี้ก็ได้มั้ง
ปตทไหม แล้วเตะ
เซเว่นเฉลิมพระเกียรตินะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกิน
ไอแนนดูไหมนี่
เฮ้ย อีเนนไม่ดูนะนี่
มาทำงานมึงดูหมาเนี่ย
ตายหาเลย
วิ่งไม่ได้ดูเรามาซื้อของบ้าเปล่า
เออ ไป เราไปดูกันครับเซเว่นเมื่อกี้นะครับ ไม่เข้า ผมเข้าไปแล้วแต่ว่า ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ มาถ่ายเซเว่นนี้ดีกว่าเผื่อมีอะไรเด็ดๆไป
เซเว่นนั้นปล่อยให้ผม
เออ ไว้ดูจอใดไป
มีคนอยู่ไหมปะ
เซเว่นนี่ผมนึกว่าปาชา จัดไปครับผม
ยังมีผู้ชาย
ไป ไป เพ่ง ซื้ออะไรเนี่ย ซื้อเซเว่นเมื่อกี้ยังไม่ได้เข้า เข้าเซเว่นนี่กู เฮ้ย อะไรวะ
อันนี้รถยนต์ไง
เออ
ที่จับกล้องไหมวะ
เออ ที่จับกล้อง
นี่ไหนน่าสน
อันไหนดีวะ ฟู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  ซื้ออะไรดีนะ
แล้วเรากลับกล้องมากล้องหน้านะ
ไป ซื้อถุงยางวะ
มึงดูไอ้เน้นไอ้เน้นล็อกเท่แล้วมึง
ซื้อถุงยาง ซื้อถุงยางมาซะ
เออ ซื้อดิถ้าเราอยากได้ให้เขาใส่ของให้เราต้องซื้อถุงยางให้เขา
เออซื้อถุงยางแบบนั้นใช่ใช่
เออ2 บาท
คิดเลย ตรงนี้ก็ของหวานอีกแล้ววะ
ของหวาน เอาอีกแล้วฮะแต่เนี้ยอ้วน มึงอะอ้วนแล้วเฮ้ยนี่นี่
ไม่ไหววะ
นี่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  อร่อยจริงๆอร่อย
มันหวานไม่ใช่ดิ
ไม่หวาน มันจะออกมันๆหอมๆ
ฮะ ไป เดี๋ยว มาม่าไหมกินมาม่าไหม
กินข้าวมาแล้วมึงจะกินอีกเหรอ
มึง
อ่ะ สาวสาว
สาวนะเอ้ย
มึงโดนแน่นะ
แนนรู้เป็นเรื่อง
จะซื้ออะไร เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไอ้นายมันจะชอบไหมวะ
ฮะ
เดี๋ยววันอาทิตย์กูหยุดงานไปซื้อไหม
ดู
ซื้อของขวัญให้มันอะ
ฮะ
ซื้อของขวัญให้มันอะ
ตายหาเลยคือของขวัญตาย
ดราม่าอีก
แล้วมาอีก ไม่ใช่ซื้อให้เพื่อนเฉย
ใครอยากให้เซแม็กซื้อของขวัญให้เจนแนนครับ เม้นนะเม้นเม้นเม้นเลยครับผม
เม้นมาครับผมถ้าใครอยากให้ผมซื้อของขวัญให้แนนนะ
เพราะว่าวัน อาทิตย์ผมจะหยุดแล้วผมจะพามันไปฮอกกี้นะครับมันมีของขวัญเยอะอยู่
ของขวัญปีใหม่
โอเคครับหรือว่าจะซื้อนี่ไปให้มันวะ
แล้วก็จะ เฮ้ยบ้า
โอ้ย
เอ้ยไอ้มึงมั่วแล้วไม่ใช่ไม่ใช่หมาฝรั่ง
เอาไม่ใช่หมากฝรั่งนี่
เอ้ย
สัตว์เอ้ยพิษ
มั่ว
กูนึกว่าหมากฝรั่งขอโทษ มึงซื้อน้ำเปล่าไปคนนึง
ซื้อไปกิน ทำไม
มันติดคอ
เอามึงไม่กิน ก็หรอ
เออ
ซื้อน้ำเปล่าดีกว่า
เอ้ยมาซื้อของกินไปซื้อน้ำเปล่า
ซื้อน้ำมาแล้ว แล้วตัวไหนวะ
น้ำเปล่าพอแล้วน้ำสิงอะไร ขวด ธรรมดาพอแล้วมันกินได้หมดเลย13
นี่นะ
บาทนั่นแหละ วันนี้มันก็จะมานอนบ้านผมด้วยนะครับพอดีเรา
วันนี้นอนบ้านเสียตอน
คืออยู่ด้วยกันทีไรนี่บรรลัยทุกทีนะครับคือไม่หลับไม่นอนครับดีด
ไปจ่ายตังค์กัน
จ่ายตังค์กันแล้วครับ ไปแล้วจ่ายเงินดีกว่าจ่ายเงินไหนวะ
ไป นี่เราก็จะมาฝากเงินกันนะครับผม เดี๋ยว
จ่ายเงินครับเดี๋ยวให้พี่เขาคิดเงิน
เจอกันข้างนอก
ไปเสร็จแล้ว
เด็กสู้ครับผม
ไปไหนต่อบ้านี่
เดี๋ยวเจอกันข้างนอก
ข้างนอก <laughs> นั่งคุยกันอีก
นั่งคุยกันครับเรื่องดราม่า
<laughs> ดราม่าอะไรอีก เฮ้ยเฮ้ยดูน้ำหนักดิ ชั่งน้ำหนักดิมึงอะ มึงชั่งเดียว
ไม่ช่างดอก
มาชั่งให้กูดูหน่อยทายเอา กว่า65
เลย เล่นเอาเลยไหม มั่วเลยไหม
ไม่รู้กว่า65ไม่เกิน67
แต่ว่ามันดูตัวเหมือนมันไม่ค่อย
ใช่ มึงผอมแต่ก่อนเยอะตอนกูมาตอนกูปลดทหารมึงยังอ้วนเลย
ใช่นี่
กว่าไม่เกิน67ไม่เกิน67
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวมารอดูมันนะใครว่ามันอ้วนวะ
จริงๆไม่อีเนมท่ากินตลอดเลยนะ
มันไม่อ้วนนะเนี่ย ก็อีแน่มันกิน
ฮะ
ก็อีแน่มันตัวกินเนี่ยมึงดูอะตัวมันยังใหญ่เลย
จริงๆท่ากินแบบอลังการนะครับ
อาจารย์เดียว โอ้ถอดรองเท้าอีกเนาะกูหมดอารมณ์ ดูเงา ปั๊บไอ้สัตว์ก็ปิดไว้เลย
61
ถูกไหม
61
ไหนเอามือออก
68 69โอ้ยมันเลื่อนว่ะ
69 70ไอ้
โอ้
ทำไมขึ้นวะ
แม่งก็ช่างมั่วชิบหาย
รวนแล้วมั้งสงสัยเสีย
ช่างแม่งเถอะ กินดีกว่านะครับ เราเกิดมากินอ่ะปิดเลย นะครับ
เดี๋ยวอะไรมา มันจะคือไปเนาะแต่กูว่าอร่อยอร่อยจริงอันเนี้ยกูเคยกินอยู่
มีเรื่องดราม่านะครับที่
แล้วมาอะไรวะ
เขา บอกว่าผมชอบพูดกูมึงกับแนนนะครับ
เออใช่เขาชอบมาให้พูดดีหน่อย
นั่นนะ
กู
ไม่ครับผมว่ามันเพื่อนนะ
ผมบอกไปแล้วว่ามันสนิทกันมันเลยพูดแบบนั้น
มันแบบ เนาะมันสนิทกันมากเลยแบบ
ไม่จะไปพูดเธออะไรเงี้ย
มันเคยพูดว่าแบบ อะไรล่ะมันแบบเนาะ
นั่นแหละ แต่ถามว่ารู้สึก
ไอ้ปลุน <laughs>
ก็รู้สึกแหละแต่ว่าคำพูดอะ
อะไร
มัน
เนาะ
คนอื่นอะขอโทษ FC ด้วยนะครับที่พูด แบบนั้นหวานคนอื่นไม่ได้นะเนาะใช่ไหมเพื่อน
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่า
อันนี้แบบ
ผมเคยบอกมาแล้วมันพูดไม่ได้จริงๆเพราะว่า
มันเดินไปเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยมันเกินคำว่าแบบ
ใช่
มันต้องพูดแบบนั้นนะครับ
ถ้าจะมาพูดเธออะไรเงี้ยมันกระดานปากอะเออ เฮ้ยก็เลยบ้านผมเรียกบ้านผมเขาเรียกมันกระด้านปากอะเข้าใจไหม
มัน
มันพูดแล้วมันเหมือนกระแดะ แต่อย่างงี้มันจริงใจดีไงใช่ไหม
อืม ฮะฮะ
อร่อยไหม
เอาอะ
นะครับก็คลายเครียดไปกับคลิปเนี้ย คลายปมแล้วเนาะว่าทำไมถึงไม่พูดแบบเธออะไรเนี่ย
ใช่
คนอื่นอาจจะฟังแบบ ไม่เข้าหูหรือหยาบหูอ่ะเข้าใจไหมแต่ ถ้าอันนี้พูดนะ แมนเธอโอ้โห
พูดได้แป๊บเดียวจริงๆเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
พูดได้แป๊บเดียว
แต่เนี่ยอร่อยบอกครับ
เออขนมเนี่ย
บอกเลยแนะนำเลยครับประมาณใช่ไหม
ครับ
โฆษณาต้องเข้าแล้ว อร่อย
อร่อยอร่อย ไม่หวานมากเนาะ
มัน สุดยอดแล้วบอกมึงอ่ะ
แต่สาวบอกสุดยอด สาวน่ารัก
มึงอะตอนที่แกถอดเมสอะ
แม่ลูกกูตายฮะ
มึงโดนแน่ พูดถึง ปีใหม่แล้ว
ใครอยากให้ผมซื้อของขวัญ
ซื้อของขวัญให้อันนี้ว่าจะซื้อให้เจเนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อกันวันไหนตัว ทุกคนเม้นมาดิจะซื้ออะไรให้ดิแต่มีของอยู่ในใจแล้วแหละ
เม้นมา
แต่แค่อยากรู้ FC ว่า FC จะให้อยากให้ซื้ออะไรประมาณนี้
อยากให้ซื้ออะไร
แต่ว่ามันมีของในใจของมันอยู่แล้วที่จะให้แบบต่างหากอะแต่ถ้า ของที่ FC อยากจะให้แบบ เจเนอะไรประมาณนี้ครับ แบบให้ซื้อให้อะ
ใช่
แต่ของที่มันจะซื้อให้อะมันมีอยู่
ใช่ใช่
ประมาณนี้ โอเคครับผม อร่อยครับ
แก้มอ้วนมาก กลมเลยกู
คุณนึกว่าจะมาถึง65ฮะไม่หล่อไป70
แต่ว่ามันดูตัวไม่เหมือนนะ
ก็
เนี่ยมันไม่เหมือนอ้วนแบบแรงนะ มันแบบ เนาะแต่มันแค่ลำๆเนาะ
เมื่อก่อนมึง อ้วนกว่านี้ ตอนกูปลดทหารมาใหม่กูนึกว่าอุ่ง อ้วนเลยครับแบบ
มันอ้วนแรงอ่ะ
แก้มมันออกกลมเลย แต่พอมาเนี่ย ไม่รู้มันกินยาอะไรมั้ยผมอ่ะ
กินยาอกหักกันทีสัก
ช่วงอะไรนะช่วงเฮิร์ตช่วง สมัยก่อนนู้นสมัย4 ปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
ผมจำได้เลยโห4 ปีแล้ววะซ่าน
4 เดือน4 เดือน
ตอนที่ผมอกหัก <laughs> ผมมาปั๊มนี่แหละ
แต่มานั่งคลายทุกข์กันอยู่ตรงเนี้ยนู่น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 นั่งอยู่นู่น
ใครนั่งขายทุกตรงนี้นะ
หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำแต่ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้ไม่เครียดแล้วมีเกณฑ์แน่แล้ว
ฮะ
ไม่เครียดแล้ว
เครียด
เครียดก็เดิมอีก
เครียดเพราะมึงนี่แหละมากับกูเนี่ยเหี้ยเสียตังค์เนี่ย
ชิว เอากูไม่มีเงิน นะ ต้องพึ่งบารมีเสียแม็กนะ ว้า อะไร
ถ้า FC อยากให้ผมซื้อของขวัญให้นะ เม้นมาครับเม้นมานะเดี๋ยวจะซื้อของขวัญให้เนน
จะมีดราม่าไหมเนี่ย
แต่อย่าไปบอกเนนนะ
กูจะมีดราม่าเนี่ยกูกินน้ำกับมึงอะเดี๋ยวเป็นโควิด
เออว่ะ เป็นโควิด
ใช่ไหมกูไม่กลัวตายหรอกมึงแดกไปเถอะ ผมอมเนี่ยอมยันขวดแล้วมันยังกินเลยชิว
ทหารไม่เป็นไร
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันจนมาตายครับผม เรือเสียแจมเสียแจม
ที่จะไม่มาแล้ว
ไม่มา ใช่
มันนอนแล้วก็เลยแบบให้นอนไปวันนี้ว่าไปทำใบขับขี่มา
นอน ใช่ใช่
เดี๋ยวโอเคนอนไปพักผ่อน
ไม่เป็นไร สาวอะ
โดนนะกูบอกให้แน่นะ โอเคครับมันไม่นอกลู่นอกทางหรอกถ้าแนนดูคลิปนี้นะ
งั้นก็ฝากคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณ
ครับผม
FC ทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามผมนะครับ กับวัยรุ่นช่วยใดครับผม ขอบคุณมาก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พวกเราสองคนก็ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับแม็ค คันเร่งจมแล้วก็วัยรุ่นจอยไดครับ ช่องเล็กๆนะผมเพิ่งหัดทำ
จริงๆขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ใช่ ครับผมไปแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย